ผมมี solution ถ้าอีตัวตุ๊กตาผีนี่มันฝ่าฝืนนะจะจัดการนางเลย เอาล่ะ การแรก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Build a Boat กัน
การที่ผมช่วยทุกคนได้น่าจะโอเค ที่สุดแล้วแต่สิ่งที่ผมลืมก็คือผมน่าจะ
เปลี่ยนมั่งเล่นแบบนั้น มาจนเบื่อแล้วครับ
จัดตุ๊กตา เอาล่ะอีตุ๊กตาผีลาก่อนเอาล่ะตุ๊กตาไปละ
แบบมันเริ่มใหม่หลายรอบ นี่ เราจะมาเล่นแบบชื่อ
น้องสาวปลอดภัย
map Build a Boat
แมวปลอดภัย
ผมก็อยู่เหมือนเดิม
แมว
นี่เรือผมก็จะเป็นเรือแรกๆนะ เอ้าบล็อกหายไปไหนอะ ไม่เป็นไร
วาง
เราลบ ลบเลย
เฮ้ยทำไมตัวนั้นไม่โผล่มา ไอ้ปีศาจนั้นไม่โผล่มา
อืมมันบั๊กอะครับ
เอ้าแล้วกูต้องทำไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
มา
โอ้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  เกิดอะไรขึ้นไอ้ปีศาจนั้นมันไม่ออกมาเอาล่ะผมมีสมมติฐาน ถ้าเกิดเราอยากจะได้ปลดล็อกคำสาปผมว่าสมุดนี่เราจะต้องเอาให้เต็มซึ่งหนึ่งในฉากจบที่มันน่าจะต้องมีก็คือเราฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม
มา ลุยกันเลย let's go
เพราะถ้าจำไม่ผิดไอ้ส้วมนี่ไม่ใช่ส้วม
ลุยกันเลยลุยกันเลย เอ้าลืมนั่ง
นางฟอล่า
<laughs> ลืมนั่งว่ะ
ส้วมฟอล่า
ลุยลุย
ซึ่งสิ่งที่ดี
ลุยกันเลยครับ ลุยกันเลยครับ
ลาก่อนน้อง
ลุยกันเลยนะครับ คลิปนี้คือต่างประเทศ Build a Boat ep หนึ่ง ผมลืมตั้งชื่อคลิป ที่ผมลงไปเมื่อกี้ ลุยกันเลยน้องยูนิคนะครับชื่อช่อง น้องยูนิค วี สอง นี่นะครับสเต็ปขับรถสเต็ปขับรถ ด่านคริสตัลนี่มันมีวิธีได้ประตูอยู่แต่ว่ามันยากจะให้ทำ ผมทำไม่เป็นด้วยซ้ำอ่ะ เออ เจอแล้ว แต่ทำนี้เออมันขับยากอ่ะ เอ้ยเกือบเกือบแล้วเอ้ยเอ้ยลบลบลบเ
โคตร
ดี๋ยว ตอนนี้มือหลุดไปแล้วครับมือหลุดแล้วครับ จบแล้วล่ะ เออเออเออ เออรถ เลือดตาย
โอ้ วันนี้เดี๋ยว หวังว่า โอ้โอ้ ไส้แตกเป็นแนวผีที่ เล็บ ที่สุดที่ผมเคยเล่นมาเลย วันนี้ป้า
ลุยกันเลยนะครับผม
ไม่ได้เรียนได้มาแค่
ลุยกันเลย วันนี้เราจะมาเปิดกล่องด้วยกล่องมา
นั่นแหละครับคำถามที่ว่าคนนั้นรู้สึกยังไงกับการฆ่าวิญญาณ
อืมได้บอกมา
ลันลาโซลิเมวิญญาณเหลือวิญญาณตัวป้านางป้าโอ้ยป้าสุดใจดีนี่เป็นไกด์บอกคุณต้องเอาแมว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  ออกออกออกป้าหนูขอโทษ หนูขอโทษ เอา อ่า ป้าหนูยิงป้าไม่เข้าผมว่าเราต้องใช้ขวานเนี่ยเพราะคอนางยาวป้า โอ้มาได้ยัง เจหนูขอโทษนะป้า น้องสาวพี่ขอโทษ จะจบแล้ว รอบสุดท้าย
นี่นะครับ
วิญญาณอันหนึ่งคืออะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย
เรือ เราก็จะจบกันแล้ว ไปรอบนี้ผมก็จบแล้วนะครับ
มาคิดดูอีกที
ผมไม่
ปีศาจ ผมไม่ได้ดีดีกว่าผมว่าแล้วก็ผมออก นี้ผมว่าหนัง
นะครับ
ปาชี ของป้า กับเพื่อนบ้านไม่นับคนในบ้านเลย เอาล่ะเป็นไงบ้างรักดีเปล่านะ โอ้ย เอา
นี่นะครับ ไปกันเลยดีกว่าเอ้ยขึ้นขึ้น นะครับ ลุยกันเลยครับ
เขาต้องตอบก่อนนะ ไม่ต่อ
ถ้าตายรอบนี้ผมขอจบคลิปเลยนะครับผมขี้เกียจแล้วครับ เหนื่อยนะครับผม เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนมาเล่นด้วย บางวันอาจจะมีเพื่อนเล่นก็ได้นะครับ
ผมว่า เราน่าจะ ทำสวยรอบก็พอแล้ว ไม่ออกมาด้วยเออนี่คือแล้วคือแล้วต้อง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 ฆ่าอันนี้ก่อน ว่าก่อนนะเพราะว่า มากเลย โอ้โคตรดังเลยอะเสียงเพลงอะไรเนี่ย เลือดอาบเต็มทางเดินประตูแล้วก็ซึมเข้าไปอย่างคม เลือดสาดกระเด็นเต็มพื้นกำแพงแล้วมันก็ยังหยดจาก
นั้นก็ขอจบไปก่อนนะครับ
นิ้วของผม
และงั้นก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อน
พ่อของแทมมี่ยิ้มอย่างชั่วร้ายแล้วก็มองเธอ
บายบาย
ความมืดมิดกลืนกินพวกเธอทั้งคู่แล้ว